สนับสนุนโดย Fineline ซักผ้า พลังซักสะอาดขจัดคราบ นวัตกรรมใหม่หลอดไฟ Bio Energy Home Pro Anniversary 24 ปี 24 สิงหาคมถึง 27 กันยายนนี้ที่ Home Pro ทุกสาขา แป้งหอมและโรลออนเทียร่าป๊อปคันทรีหอมด้วยน้ำหอมจากฝรั่งเศส ปลาแมคเคอเรลชิ้นโต เนื้อแน่นในซอสมะเขือเทศ ปาปี้อร่อยตัวพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเที่ยงอมรินทร์นะคะ 1 กันยายน 2563 อยู่กับคุณนพจรส คุณกิติกร ดิฉันอาริรัตน์ และล่ามภาษามือคุณมัทนาค่ะ
ครับวันนี้เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับยังคงติดตามกันช่องทางเดิมเลยนะครับช่อง 34 อมรินทร์ทีวี HD นะครับอีกหนึ่งช่องทางที่ชมกันได้อยู่คือผ่านทาง Facebook Fanpage อมรินทร์ทีวีมีไลฟ์สดมาติดตามแล้วก็ร่วมพูดคุยกับเราทั้ง 3 คนตลอดรายการครับ
ค่ะ
และเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับคุณผู้ชมครับกับวันนี้ซึ่งโหหลายคนในเมืองกรุงเนี่ยนะครับบอกว่าวิกฤตหนัก
โอ้
อืม
ตั้งแต่เช้าเพราะว่า
สายหัว
ฝนตกตั้งแต่ช่วงตี 2 ตี 3ที่ผ่านมานะครับหลายพื้นที่น้ำท่วมเดี๋ยวเราจะมาไล่เลียงเหตุการณ์ให้ฟังกันนะครับขณะเดียวกันในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
ค่ะโอ้โฮ อืม ถนนยืนอยู่บนแพแล้วอยู่ถูกกระสุนที่ไหนไม่รู้มาเจาะที่คอ อันนี้มันก็น่าตกใจเหมือนกันนะคะ
ครับ
ไปเจอคนเจ็บค่ะ คือคุณชัยวัฒน์กล้าวาจาอายุ 35 ปี เขายังชี้ให้ดูที่คออยู่เลยว่าถูกกระสุนที่ไม่ทราบชนิดไม่ทราบขนาด
โอ้โห
เจาะเข้าไปที่คออาการสาหัส